อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
ยืนยันแพ็คที่จะมาในวันจันทร์ที่ หก เดือนที่ หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ เปิดต้นเดือนมาเปิดปีใหม่มา พี่โคก็เอาแพ็คใหม่ที่น่าสนใจเข้ามาให้แล้วนั้นนั่นก็คือแพ็คนี้นะครับทุกคนนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์นะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับหรือว่าดูแพ็คกันนะครับใครที่ไม่มีทองอย่าลืมไปจัดนะครับจูนมิโกะนะครับมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกสรรอย่าลืมเข้าไปจัดกันนะครับนี่ครับมีนักเตะเหล่านี้เข้ามานะสามคนในวันจันทร์นี้นะครับเวลา เก้าโมงเนี่ยจะมีนักเตะ Epic สอง Booster สามคนนี้ประกอบด้วยเซกิโอบูเกตนะครับอังเคิลแมนนะครับอิเก้คาซิยาสนะครับผู้รักษาประตูแล้วก็จอห์นนี่อัลบานะครับเป็น attacking fullback นะครับผมก็มากับ skill พิเศษ Visionary Pass มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเซกิโอบูเกตนะครับแล้วก็จอห์นนี่อัลบาน่าจะเป็น Edge Crossing นะครับส่วนคาซิยาสน่าจะเป็นวัย สิบเก้า ปีนะก็ ส่วนตัวนะครับใครที่เป็นคนขาดกลางรับหรือว่าแบ็กสายบุกนะครับหรือว่าใคร full บาซ่า full มาดริดนะครับขาดผู้รักษาประตูอยู่ ผมว่าไม่ควรพลาดนะครับแพ็คนี้นะครับกลางรับเซโกบูเกตนี้น่าสนใจมากนะน่าจะเป็นร่างแรกของเขาที่มาในสี่เอ้ยมาในนาม Epic นะพร้อมกับจอร์ดี้อัลบานะครับก็น่าสนใจมากนะครับเด็กบาซ่าแบบผมนี่ยิ้มหวานเลยครับรอเปิดได้เลยนะครับผม ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าค่าพลังด้านในประมาณไหนนะอันนี้ overall เราทำขึ้นมาให้ดูเฉยๆนะคาดการเบื้องต้นน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า ทุกตัวนะแต่ว่าอัลบานี้ผมแค่ทำให้มันเป็น หนึ่งร้อยสาม เฉยๆนะนะครับผมก็ มารอดูครับว่าค่าพลังด้านในจะสุดกันขนาดไหนใครที่อยากเปิดแพ็คนี้ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษสมมติว่ามีเปิดฟรีหนึ่งครั้ง แล้ว Epic ออกอยากได้เป็นตัวไหนลองคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้คำพูดคำจาได้ไม่เหมาะสมหรือข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผม